สวัสดีค่ะ วันนี้อาทิตย์ที่สี่ตุลาเนาะ เกิดปัญหาคือตอนนี้ฝนไม่ตกนะคะ แต่เมื่อคืนเมื่อคืนกับเมื่อวานเนี่ยฝนตกมาตลอดทั้งวันนะทำให้ตอนนี้เนาะระดับน้ำในหมู่บ้านของเรา นะคะ จะเห็นอันนั้นเปิ้ลให้ดูนะ ตรงนั้นท่อท่อไอ้ตรงนั้นเนาะไม่รู้แสงมันจะเห็นชัดไหมนะ นะคะ น้ำระดับท่อมันสูงนะคะ มันทำให้เราอ่ะ ต้องมาดูว่าน้ำ เราจะยกประตูระบายน้ำได้ไหม อันนี้น้ำในหมู่บ้านนะคะ ก็สูง ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องก่อนที่เราจะเปิดประตูระบายน้ำหรือว่าจะเปิดปั๊มสูบน้ำนะคะ ตอนนี้ประตูระบายน้ำปิด ปิดสุดนะคะ เพราะว่า นี้น้ำนอกหมู่บ้าน นะคะ ไอ้ความสูงของน้ำมันสูงมาก เพราะว่า ข้างนอกตรงนู้นที่เขาทำถนนนะคะ น้ำตรงเนี้ย มันขังเต็มไปหมดเลยนะคะ อ้อมอ้อม พี่รบกวนหนูหมุนอันนี้ให้พี่หน่อย เอาไปออกไปทำไมอะ แป๊บหนึ่งนะคะ ส่งไหมลูกข้างนอกอะ ถึงขอบถนนเลยไหม เดี๋ยวเราลองดูนะคะ อันนี้คือ ระดับน้ำข้างนอกเนาะ ยังนิ่งอยู่เห็นไหมคะยายางมันยังไหล ใบไม้ที่โยนลงไปเมื่อกี้นี้นะคะ ยังนิ่งอยู่ เดี๋ยวเราลองเปิดประตูระบายน้ำดูก่อนนะคะ ถ้าน้ำข้างนอกไหลเข้ามาเราก็ปิดประตูระบายน้ำแต่ถ้าน้ำข้างในไหลออกไปเนี่ย เราก็ยกประตูระบายน้ำ สักครู่นะคะ พี่มือเดียวอ้อมเปิดประตูระบายน้ำให้พี่หน่อยสิลูก
ถ้าเปิดเครื่องต้องเปิดสองเครื่องหรือแบบเครื่องไม่เปิดก็ เปิด
เปิดเครื่องใหญ่ค่าน้ำเราเอ้ยค่าไฟฟ้าเราไม่ไหวค่ะลองเปิดประตูระบายน้ำดิ
ทำไมแน่นจัง
เออ
โอ้ทำไมแน่นจังเลย
ได้ไหม
เปิดทางไหนวะโอ้โหทำไมแน่นจังเลย
ไหมรปภมาคือสั่งเรียกอะไรคือแบบโทรไลน์ไปก็ไม่รับ โทรตามก็ไม่นั่น อึ๊บอ่ะ เดี๋ยวให้น้องเขาดีกว่าน้องผู้ชาย ดูประตูระบายน้ำให้พี่แป๊บแป๊บนึงลูก ไลน์หนูใช่ไลน์นิรุตป่ะที่พี่โทรไปป่ะลูก พี่โทรไปไม่มีคนรับหนูลองเปิดประตูระบายน้ำให้พี่หน่อยบ้าน ซอยสิบสามบ้านเจ้าบอยเขาบอกว่าน้ำมันหนุนในบ้านเขาแต่น้ำข้างนอกพี่ไปดูแล้วมันไม่มี เออเขาจะให้เราเปิดปั๊มแต่ทีนี้เราค่าไฟเราไม่ไหวไง
ตรงนี้ครับ
เพราะว่าเปิด
อ่ะตอนนี้น้องน้องเปิดแล้วนะคะ
แม่นไหมเนี่ย
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไอ้นี่ไง เดี๋ยวเอาจาระบีเอาจาระบีมาใส่เพิ่ม
เราเปิดก็ผิดแล้วเนี่ย เราฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้หรือฝั่งนู้นวะ เดี๋ยวเราฝั่งนี้เหรอ
อ่ะใช่ยกยกถูกละโอเค
น่าจะเป็นฝั่งนี้แหละ
อ่ะโอเค
<laughs> เราก็ไปหมุนเข้าหมุนเข้า
ยกแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ทำป้ายมาติดไว้ให้ว่าอันไหนเปิดอันไหนปิด
ถ้าเกิดน้ำมันไหลเข้าล่ะทีนี้เราก็ปิดใช่ไหม
ก็ไม่ก็แค่ดูระดับน้ำ
อ๋อ
ยกขึ้นอีก
น่าเปิดสองเครื่องนั้นก็ได้เครื่องนี้ถ้าน้ำมันเยอะก็ไม่ต้องเปิด ให้น้ำมันไหลไปนี่
ตอนนี้ยกบานประตูขึ้นมาได้เกือบ จะครึ่งแล้วเนาะยังไม่มีผลอะไร
เนี่ยเห็นไหมมันไหลเข้า
ไหลเข้าไหม อันนี้นะคะ ไหลออกไหม
มันไหลออกใช่ไหม
เปิดดิ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้สามารถเช็คดูได้เลย
ดันใบไม้ไปถ้ามันไหล
อ่ะ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันไหมนะอ่ะเปิด มีน้ำวนอยู่ โอเคน้ำเหมือนจะไหลออกนะ
ไหลออกเลย
ไหลออกใช่ไหม
อ่ะเปิดยกสุดเลย หมุนจนสุดเลย ถ้ามีเพื่อนบ้านคนไหนถ้าเพื่อนบ้านพอบอกให้เปิดเปิดปั๊มน้ำอย่าเพิ่งเปิดนะให้มาดูประตูระบายน้ำก่อนนะลูกต่อทุกกะเลยเหมือนที่พี่เบิ้มทำวิดีโอสอนอะ
ครับ
ยกสุดก่อนเลยลูก
ทำไมมันไม่หมุนขึ้นเอาหมุนนะ
อืม
หมุนเหรอ
เออ อ่ะยกจนสุดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวแกจะบ่นอีกปิดทำไมอ้าว
ไม่ไม่ไม่นั่นเพราะว่ารู้เรื่องแล้ว
สุดเลย
สุดยัง
มันยังไม่สุดนะ
ยังยังไม่สุด สุดคือข้อสีดำอะ ข้อสีดำข้างล่างอะนะเห็นไหมนั่นแหละคือสุด
ยังไม่สุดเลย
เดี๋ยวพี่ต้องมาร์กไว้ให้อีก
ไหลออกใช่ไหม
ดูใบไม้ข้างหน้าตรงที่พี่แย่ลงไปเมื่อกี้
ไหลออกเลย
มันไหล
ไหลออก
เออ
เดี๋ยวมันแต่มันยังออกมาไม่สุดเพราะว่าน้ำข้างนอกมันสูงอะ ใบไม้นี้ไม่ขยับเลยน้ำมันเท่ากันเลย
นอกก็สูงในก็สูง
อืมเพราะว่ามันติดน้ำข้างนอกไง
เนี่ยคนมาทิ้งกิ่งไม้ก็มาทิ้งรัดตรงนี้
เอาวันนั้นพี่บอกให้มาเอายกออกคือยังอาน้ำเริ่มรู้สึกเริ่มออกอะ
ไม่มายกออกให้อะสิ
จริงป่ะ
จริงอุตส่าห์บอกให้เอากิ่งไม้ออกก็ไม่เอาออก
เดี๋ยวจัด
ถูกไหมครับ
โอเค อันนี้
ตึกครับ
น้ำไหลนะเหมือนอะไร
ครับ
แต่ข้างนอกน้ำมันสูงอะ
ไม่เห็นมันไหลออก
น้ำมันเท่ากัน
ใช่
ส่วนสูงทั้งข้างนอกข้างในเลยครับตอนเนี้ย
ตอนนี้น้ำสรุปนะคะน้ำข้างนอกกับน้ำข้างในเนี่ยมันเสมอกันอยู่นะคะจะเปิดปั๊มหรือไม่เปิดปั๊มไม่มีประโยชน์นะคะอันนี้มาเทสด้วยตัวเองเห็นไหมคะประตูระบายน้ำเปิดจนสุดแล้วเนี่ยเห็นไหม นะคะคือเมื่อกี้พอเปิดอะน้ำมันมาจากในหมู่บ้านของเราอะมันหมุนวนก็คือระบายออกไปได้หน่อยนึงก็แสดงว่าน้ำในหมู่บ้านเรามันสูงกว่าข้างนอกนิดนึงนะคะแต่ว่าน้ำข้างนอกเห็นไหมคะมันก็นิ่งคือน้ำนอกข้างข้างนอกกับข้างในตอนนี้มันเสมอกันอยู่นะคะ ช่วงนี้เดี๋ยว รอดูอีกสัก พักหนึ่งนะคะเดี๋ยวพี่ไปดูบ้านที่บ้านคุณบอยที่ซอยสิบสามว่าลักษณะของการเอ่อเอ่อยังไงพอถึงสูบปั๊มเครื่องสูบน้ำออกไปน้ำที่อยู่นอกหมู่บ้านตรงนู้นน่ะนะคะ มันก็ตีกลับเข้ามาในหมู่บ้านของเราเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าน้ำเป็นน้ำเข้าทางใต้ดินเนาะโอเคค่ะ